ชมกันชัดๆ ไมล์ณกรณ์ลูกชายกษาปณ์จำปาดิบโตแล้วหล่อได้พ่อเต็มๆอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ฝากผลงานการแสดงปังๆไว้มากมายก็คืออ่องกษาปณ์จำปาดิบนอกจากละครดังๆแล้วยังมีผลงานเพลงฮิตติดหูมากมายอาทิฉันมันเลวมีอะไรอัปเปล่า และเป็นที่ทราบกันดีว่ากษาปณ์จำปาดิบนั้นมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนหนึ่งคนนั่นคือไมล์ณกรณ์จำปาดิบ ที่ปัจจุบันโตเป็นหนุ่มแล้วแถมยังหล่อออร่าได้พ่อเต็มๆทั้งรูปร่างหน้าตาและความเท่ แถมยังได้มีโอกาสชิมลางในด้านวงการบันเทิงมาแล้วบ้างโดยไมค์เคยเป็นนักแสดงของช่องแปดมีผลงานละคร สุดแต่ใจจะไขว่คว้าซึ่งเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของไมค์ซึ่งเรื่องนี้พ่อก็เล่นด้วย เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงๆนะเนี่ย